บทเรียนจากกระต่ายขี้เกียจ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่ากว้างใหญ่ที่สว่างไสวด้วยแสงจันทร์ มีเจ้ากระต่ายตัวหนึ่งนามว่า ขนปุย ขนปุยเป็นกระต่ายที่มีนิสัยขี้เกียจมาก ไม่ชอบออกแรงทำอะไร วันๆเอาแต่นอนเล่นใต้ร่มไม้ มองดูเพื่อนกระต่ายตัวอื่นๆ วิ่งเล่นและหาอาหารไปทั่วป่า ขนปุยมีเพื่อนสองตัวคือ ปุ๊กลุก กระต่ายที่ฉลาดและรอบรู้ และกลมกลิ้ง กระต่ายที่ระมัดระวังและช่างสังเกต ทั้งสองพยายามเตือนขนปุยให้ขยันขึ้น แต่ขนปุยไม่เคยฟัง ทำไมต้องลำบากหาอาหารเองทุกวันนะ ขนปุยบ่นกับตัวเอง ถ้ามีอาหารให้กินไม่อั้น ฉันคงไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป คืนหนึ่ง ขนปุยนั่งมองพระจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนฟ้า แล้วเกิดความคิดขึ้นมา ดวงจันทร์ช่างดูทรงพลัง และลึกลับ บางทีถ้าฉันขอพรกับดวงจันทร์ ดวงจันทร์อาจจะช่วยฉันได้ ขนปุยนั่งพนมมือ และอธิษฐานด้วยเสียงอ่อนหวานว่า ดวงจันทร์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้โปรดประทานอาหารให้ข้าอย่างไม่จำกัดเถิด ข้าจะได้ไม่ต้องลำบากหาอาหารอีกต่อไป แล้วสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น แสงสีเงินจากดวงจันทร์ ค่อยๆทอประกายลงมา และเสียงอ่อนโยนก็ดังขึ้นในอากาศ เจ้ากระต่ายน้อย ข้าจะให้พรแก่เจ้า ตามที่เจ้าปรารถนา ขนปุยดีใจจนกระโดดโลดเต้น และแล้ว อาหารอันโอชนานาชนิดก็ค่อยๆปรากฏขึ้นจริงๆ แต่แทนที่จะอยู่บนพื้นให้หยิบกินได้ง่ายๆ อาหารทั้งหมดกลับลอยอยู่บนท้องฟ้า ติดอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ ขนปุยตาโต เอ๊ะ นี่มันอะไร อาหารอยู่ข้างบน ฉันจะเอื้อมไปหยิบได้ยังไงกัน ขนปุยพยายามกระโดดขึ้นไป แต่ไม่ว่ามันจะกระโดดสูงแค่ไหน ก็ยังไปไม่ถึงอาหารที่ลอยอยู่ มันพยายามใช้กิ่งไม้เขี่ย แต่ก็ไม่เป็นผล จากนั้นมันลองยืนบนหินสูง แต่ก็ยังไม่ถึงอยู่ดี เขาจึงปรึกษาเพื่อนรักของเขา เพื่อหาวิธีเอาอาหารมากินให้ได้ ปุ๊กลุก แนะนำให้ใช้เถาวัลย์ทำบ่วง เพื่อลากอาหารลงมา แต่บ่วงกลับไปติดกับกิ่งไม้ และไม่สามารถใช้ได้ กลมกลิ้ง เตือนว่า อาจมีเงื่อนไขของพร ที่ทำให้พวกเขาเอาอาหารมาไม่ได้ และแนะนำให้ลองขอพรใหม่ แต่ดวงจันทร์เงียบ ไม่ตอบกลับ ขนปุยตัดสินใจสร้างบันไดไปเอาอาหาร แต่กลับเหนื่อยกว่าการหาอาหารเอง และเมื่อปีนไปถึง อาหารกลับหายไปทันทีที่ มันพยายามจะหยิบ เมื่อขนปุยยอมแพ้ และเริ่มหาอาหารเองเหมือนเดิม มันพบว่าดวงจันทร์กลับให้พรใหม่ ทำให้มันหาอาหารได้ง่ายขึ้น และอุดมสมบูรณ์กว่าเดิม โดยที่มันไม่ต้องขอ ขนปุยเริ่มคิดได้ ถ้าฉันแค่ขยันหาอาหารบนพื้นเหมือนกระต่ายตัวอื่นๆ ก็คงไม่ต้องมาลำบากสร้างบันไดแบบนี้เลย ขนปุยมองดูดวงจันทร์ ที่ยังคงส่องแสงอย่างสง่างาม มันถอนหายใจแล้วพูดกับตัวเองว่า บางครั้งการได้สิ่งที่เราต้องการก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าฉันแค่ขยันตั้งแต่แรก คงไม่ต้องมาลำบากขนาดนี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ขนปุยเลิกขี้เกียจ มันเริ่มหาอาหารเองเหมือนกระต่ายตัวอื่นๆ และไม่เคยหวังพึ่งพาปาฏิหาริย์อีกเลย ข้อคิด ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ โดยไม่ต้องพยายาม ความพยายามและความขยัน คือกุญแจสู่ความสำเร็จที่แท้จริง